สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ เชิญพบกับลุงหงาเลยนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้นะครับลงเครื่องอัดฟางใหม่นะครับ ห้า คันนะครับ มีแมสซี่ หนึ่งสองแปด นะครับ นิวฮอลแลนด์ สามเจ็ดหก นิวฮอลแลนด์ เก้าสี่ห้า นะครับ แล้วก็อินเตอร์อีก สอง คันนะครับ สี่สี่ศูนย์ นะครับ เราจะมารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ได้ชมนะครับ คันแรกนี้ก็คือ แมสซี่ นะครับ หนึ่งสองแปด นะครับ แมสซี่ หนึ่งสองแปด จะเป็นรุ่นที่นิยมใช้กันมากนะครับ อันนี้ชุดหัวมัดของ แมสซี่ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นป้ายเหลืองนะครับ ป้ายเหลืองฝรั่งเศสนะครับ สามารถ อถอดนะครับ ถอดชุดบล็อกหลังได้นะครับ ถอดชุดบล็อกบล็อกหลังได้นะครับ วิธีการสังเกตนะครับ สภาพโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมนะครับ หรือว่าโทรตามเบอร์โทรข้างล่างเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าร้านเปิดทำการทุกวันนะครับ ไม่มีผุนะครับ เอ็ม เอฟ ตัวนี้ไม่มีผุนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่ถอดก็คือชุดบล็อกนะครับ ที่มันถอดออกมานะครับ ตอนยัดตู้คอนเทนเนอร์มานะครับ ถ้าใครได้คันนี้ไปครองนะครับ ก็ รับรองว่าใช้กันยาวๆนะครับ ทางร้านมีบริการตัดนะครับ ขนาดเท่า หนึ่งสองสี่ นะครับ ถ้าปล่อยขนาด เดิมนะครับ มันจะกินพื้นที่มากนะครับสำหรับ เอ็ม เอฟ หนึ่งสองแปด ถ้า เอฟ ซี อยากให้ รีวิวแต่ละคันให้ดูนะครับ แบบโดยละเอียดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ อ่ะส่วนคันนี้นะครับเป็น New Holland เก้าสี่ห้า นะครับ อ่ะตัวนี้ถ้าเทียบเทียบแล้วก็อ่าพอๆกับ หนึ่งสองแปด นะครับ ความเร็วนะครับ ชุด ยกอ่าของ การดักฟางข้างหน้านะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ New Holland เก้าสี่ห้า นะครับ เดี๋ยวชมสภาพกันนะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้เหมือนกันนะครับ ถอดชุดบล็อกได้เหมือนกันนะครับ เก้าสี่ห้า ชุดบล็อกหลังนะครับ เราสามารถถอดได้ อันนี้คือสภาพโดยรวมนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ลูกค้าจะซื้อแบบสภาพเดิมๆไปก็ได้นะครับ แค่เช็คไปนะครับ ไม่ต้องเก็บสีนะครับ ก็จะมีส่วนลดนะครับ โทรมาคุยนะครับ ถ้าเรื่องอะไหล่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับทางเรามีอะไหล่บริการทุกท่านนะครับ ท่านใดที่สนใจอยู่นะครับก็เข้ามาชมนะครับที่ร้านได้เลยนะครับจะได้เห็นด้วยตานะครับว่า เราทำงานกันยังไงนะครับ แต่ละคันนะครับกว่าจะเสร็จได้นะครับเราใช้เวลา ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ ส่วนคันนี้เป็นอินเตอร์นะครับอินเตอร์สี่สี่ศูนย์นะครับ หลายคนก็ ใช้เยอะนะครับอินเตอร์นะครับจากทางร้านก็ขายไปเยอะนะครับสำหรับอินเตอร์ นะครับ ก็ใช้งานดีแล้วก็คล่องนะครับอินเตอร์ มาชมที่ร้านดีกว่านะครับถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับถ้าดูจากวิดีโออาจจะ ยังไม่ชัวร์พอนะครับก็เข้ามาชมที่ร้านกันนะครับ ทางร้านยินดีนะครับให้คำแนะนำ แล้วก็ให้ความรู้นะครับสำหรับท่านที่ อยากศึกษาเรียนรู้นะครับเผื่อฤดูกาลหน้านะครับ จะได้เอาไปใช้นะครับสักคัน อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพิ่งลงมาเมื่อเช้านะครับเพิ่งลงมาเมื่อเช้า เช้าวันที่สิบหกมกราคมนะครับสองห้าหกสี่นะครับ เครื่องก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับที่พร้อมที่จะซื้อเก็บไว้นะครับซื้อเก็บไว้ก็ได้ตอนนี้ท่านมีโอกาสได้เลือกนะครับ ถ้าซื้อช่วงหน้างานนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องจะมีน้อยมากนะครับ ฝากทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามและก็กดถูกใจให้ช่องเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ